สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ สอบปลายภาคชุดที่สอง โดยครูบุญเรืองรองนครค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนตั้งใจดูและฟังข้อสอบที่ครูอ่านทีละข้อ แล้วเขียนตัวเลือกกอไก่ ขอไข่ คอควาย ข้อละเพียงหนึ่งตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์ ข้อหนึ่ง การสอบถามข้อมูลควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ใช้คำถามที่ยาว ขอไข่ ใช้คำถามที่ชัดเจน คอควาย ใช้คำถามจำนวนมาก ข้อสอง บุคคลใดที่นักเรียนสามารถสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับปู่ย่าได้ กอไก่ พ่อ ขอไข่ แม่ คอควาย น้า ข้อสาม เมื่อไปพูดคุยกับบุคคลที่เป็นแหล่งข้อมูล ควรทำอย่างไร กอไก่ จดบันทึกไว้ ขอไข่ วาดภาพบุคคลไว้ คอควาย จดจำข้อมูลไว้ ข้อสี่ การบอกประวัติความเป็นมาของตนเอง ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ เพิ่มเรื่องที่แต่งขึ้นเอง ขอไข่ บอกข้อมูลจริง คอควาย เขียนตามเพื่อน ข้อห้า ประวัติความเป็นมาของครอบครัว ข้อใดที่ทำให้เกิดความภูมิใจ กอไก่ ร่ำรวยเพราะโกงผู้อื่น ขอไข่ ใช้เงินมากจนเป็นหนี้ คอควาย เป็นคนดีขยันทำงาน ข้อ หก สมัยปัจจุบันมีสภาพแวดล้อมต่างจากอดีตอย่างไร กอไก่ มีป่าไม้มากขึ้น ขอไข่ มีตึกสูงมากขึ้น คอควาย มีลำคลองมากขึ้น ข้อ เจ็ด เพราะเหตุใดคนในปัจจุบันจึงนิยมสร้างบ้านปูนหรือตึก กอไก่ เพราะไม้มีจำนวนลดลง ขอไข่ เพราะมีประชากรลดลง คอควาย เพราะห้ามนำไม้มาสร้างบ้าน ข้อ แปด สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย มีสิ่งของเครื่องใช้ในข้อใด กอไก่ คอมพิวเตอร์ ขอไข่ กล้องดิจิทัล คอควาย ตะเกียง ข้อ เก้า ในอดีตคนส่วนใหญ่ประกอบอาหารโดยใช้สิ่งของเครื่องใช้ใด กอไก่ เตาแก๊ส ขอไข่ เตาถ่าน คอควาย เตาไฟฟ้า ข้อ สิบ ข้อใดเป็นพาหนะในสมัยปู่ย่าตายาย กอไก่ เกวียน ขอไข่ รถอีแต๋น คอควาย รถไฟฟ้า ข้อ สิบเอ็ด ข้อใดเป็นลักษณะการทำนาในอดีต กอไก่ ใช้รถไถนา ขอไข่ ใช้กระบือไถนา คอควาย ใช้รถเกี่ยวข้าว ข้อ สิบสอง ข้อใดเป็นผลที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งของต่างๆตามกาลเวลา กอไก่ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ขอไข่ มีสิ่งอำนวยความสะดวก คอควาย ประกอบอาชีพทางการเกษตรเป็นหลัก ข้อ สิบสาม เหตุการณ์ในครอบครัวข้อใดเกิดขึ้นในอดีต กอไก่ กำลังจะย้ายไปอยู่ในเมือง ขอไข่ ตอนนี้กำลังสร้างบ้านใหม่ คอควาย เคยอาศัยอยู่ในบ้านสวน ข้อ สิบสี่ เหตุการณ์ใดมีผลกระทบในทางที่ดีต่อนักเรียน กอไก่ พ่อดื่มสุราเป็นประจำ ขอไข่ แม่เก็บออมเงินจากการทำงาน คอควาย ตาขายที่ดินนำเงินมาเล่นการพนัน ข้อ สิบห้า เหตุการณ์ใดเป็นผลที่เกิดจากการตั้งใจเรียนหนังสือ กอไก่ สอบได้คะแนนดีขึ้น ขอไข่ เรียนซ้ำชั้น คอควาย สอบตก สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในข้อสอบชุดต่อไปนะคะ